เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ปะดิธสังขจายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขต 5 พรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตนำปัญหาในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นปัญหาน้ำท่วม หารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับขณะนี้เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำที่ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเกือบ 10,000 ครอบครัวในพื้นที่ของอำเภอผักไห่อำเภอเสนาได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตมีความลำบากในการประกอบอาชีพมีต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นผมขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ช่วยกรุณาบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความทุกข์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ริมน้ำและไม่ส่งผลกระทบให้กับบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณทุ่งรับน้ำด้วย อยากจะกราบเรียนท่านประธานนะครับผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านว่าคนอยุธยาเข้าใจว่าน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันเป็นธรรมชาติแต่สิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติครับมันคือการบริหารจัดการน้ำที่ไม่เคยก้าวข้ามความล้มเหลวคนอยุธยาทำไม ต้องเป็นพื้นที่ที่รับเวรรับกรรมอยู่ทุกปีเราไม่เคยปฏิเสธน้ำท่วมแต่สิ่งที่เราพยายามเรียกร้องก็คือการบริหารที่เห็นใจประชาชนไม่ปล่อยให้เราต้องก้มหน้ารับกรรมปีแล้วปีเล่าอย่างนี้อยากถามตรงๆครับว่านี่มันคือน้ำท่วมหรือความล้มเหลวที่ท่านทิ้งไว้ให้คนอยุธยาแบกรับเอาไว้ทุกปีสุดท้ายครับผมขอฝากความหวังกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลเมื่อท่านแถลงนโยบายในสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะช่วยพิจารณาจ่ายเงินชดเชยเยียวยาช่วยเหลือให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งรับน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่สำคัญครับอยากจะฝากท่านนายกได้ช่วยหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอนาคตต่อไปด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ